สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้ผมจะมาแนะนำผมจะมาพูดกับทุกท่านนะครับ อาการร้อนแล้วดับในเครื่องยนต์มารุยาม่าที่ร้านมาเทนเจอนะครับอ่ะไปดูที่เครื่องตัวนี้ เครื่องตัวนี้ มีอาการแล้วร้อนระดับนะครับ ลูกค้าใช้มาประมาณ สอง ปี แล้วก็ใช้ เอ็น มาตลอดเลยนะครับ ตอนแรกเขาก็ เปลี่ยนมีอาการร้อนระดับแล้วก็ไปเปลี่ยนคาบูเป็นจีน เปลี่ยนเป็นคาบูจีนแล้วมันก็ยังร้อนระดับไม่หาย หลังจากนั้นเขามาทักมาถามเรานะครับ ถามเราว่าคาบูแท้เท่าไหร่เขาก็ทักซื้อมาซื้อไปนะครับ หลังจากที่เขาเปลี่ยนคาบูแท้ใหม่ๆ ก็ยังไม่หายนะครับ ก็เขาก็ถามมาว่าเกี่ยวกับคอยเสียหรือเปล่า ผมก็บอกว่าเดี๋ยวส่งมาให้ทางร้านเช็คดูว่าคอยเสียไหม แล้วเราก็จะได้ซื้อหรือว่าได้ได้วินิจฉัยถูกต้อง ตอนนี้เรามาเช็คดูว่าคอยไม่เสียนะครับ เครื่องตัวนี้ ผมก็เลยมาแนะนำท่านผู้ชมนะครับ ว่าอาการหนึ่งในอาการร้อนแล้วดับเนี่ยนะครับ เกิดจากสิ่งนี้นะครับ คือ คาบูตันนะครับ แล้วก็ ระบบน้ำมันเนี่ยมีปัญหานะครับรั่วแล้วก็หรือว่าหัวดูดเนี่ย ดูดไม่ถนัดมันตันนะครับ ก็ วิธีแก้ก็คือเราก็อย่าไปเปลี่ยนคาบูเป็นอย่างอื่นนะครับ เอาของแท้นี่แหละ แล้วก็ล้างคาบูนะครับ ส่วนยางกดปั๊มนะครับ ตัวนี้ ตัวเก่าของเขาเห็นไหมครับ มันก็ดูปกตินะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเวลาเรากดมันรั่วได้ เวลาที่มันรั่วเนี่ยอากาศเข้าไปนะครับมันเวลาที่เครื่องยนต์ร้อนๆเนี่ยมันต้องการน้ำมันเยอะเป็นพิเศษทำให้อากาศเข้าไปแทนน้ำมัน น้ำมันก็เลยไม่พอ ก็เลยทำให้เครื่องร้อนระดับ อาการสุดท้ายในระบบน้ำมันนะครับ ก็คือว่าหัวดูดเนี่ยมันตันนะครับ เวลาใช้ไปนานๆเนี่ยสิ่งสกปรก ฝุ่นผงต่างๆ สิ่งปฏิกูลเนี่ยเข้าไปเกาะอยู่ที่กรองทำให้ไอไอการดูดเนี่ยดูดไม่เต็มประสิทธิภาพ ก็จะทำให้ร้อนระดับเช่นเดียวกัน อาการร้อนระดับมีเยอะมากนะครับที่ร้านเราเจอ แต่ว่าเอ่อเราอาจจะบอกไม่หมดในคลิปเดียวนะครับ ท่านใดมีคำถามก็ลองทักมาถามผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาคำตอบมาให้ ขอบคุณที่รับชมครับ